น้าหมีจะทำอะไรอีกแล้วครับเพื่อนๆมาชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผงฟูนะคะสองช้อนชา แล้วก็แป้งสองถ้วยตวงค่ะ เรียบร้อย ใส่เกลือลงไปค่ะ ครึ่งช้อนชา เราก็คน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 โอเค ตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาปั่น เนยก่อนค่ะ ตีเนย ครึ่งถ้วยตวง ก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวง หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง หนึ่งถ้วยตวงแล้วก็หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงใส่ไข่นะคะ ตีไข่ทีละฟองค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่นมลงไปครึ่งถ้วยตวงความจริงเขาต้องใส่แป้งก่อนแล้วค่อยใส่นมนะแต่น้ำมีก็ใส่ไปเลยเหมือนกันเนาะน้ำหมีเคยลองมาหลายๆสูตรแล้วก็คือก็จะแบบว่าให้ ให้เอาบลูเบอร์รี่อะเนาะมาทุบๆนิดนึงก็ใส่ลงไป Yeah, wait up. Uh, no, I keep. ใส่ไปค่ะเพื่อนๆ น้ำหมีก็จะใช้ น้ำตาลเม็ดใหญ่นะ แล้วก็ใส่อบเชย แต่ว่าสูตรเขาอะไม่ใส่อบเชย แต่น้ำหมีชอบนะ น้ำหมีก็ ทำทำตามใจที่เรากินเนาะอืม ไปอบกันที่อุณหภูมิ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศาฟาเรนไฮต์หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส นาน สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆได้ไหม